สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวบ้างนะครับ อบอ้าวมากเลยทีเดียว แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมีในส่วนของฝนมาเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลล่าสุดนะครับ ข้อมูลอัปเดตอัปเดต real time ในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ล่าสุดถ้าดูในส่วนของ กลุ่มเมฆฝนตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนของโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกแถวสระแก้ว แถวปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคอีสานตอนใต้นะครับ แถวโคราชนะครับ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าหลายพื้นที่มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ แล้วก็แถวหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ แถวชัยภูมิ พระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็แถวเพชรบุรีนะครับ หัวหิน บางสะพานบางสะพานน้อยรวมทั้งนครศรีธรรมราชนะครับ มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับเนื่องจากว่าช่วงกลางวันอากาศร้อนจัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอเกิด ฝนก็จะอยู่ในรูปแบบของพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ถ้าเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ เรดาร์ฝนตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองอยู่โซนนี้นะครับ ตอนนี้นี่นะครับ ชุดใหญ่อยู่แถว แถวนครนายกปราจีนบุรีนะครับ พนมสารคามสระแก้วนะครับ วัฒนานครนครนายกนี่นะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองถล่มหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็แถว ปทุมธานีบางจุดนะครับ รวมทั้งในส่วนของมวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชนะครับ แล้วก็แถวชัยภูมินะครับ ไผ่สาลีวิเชียรบุรีนะครับ มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ เช่นเดียวกับโซนทางด้านอีสานตอนล่างนะครับ กระสังบุรีรัมย์นะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ สนมนะครับ ศรีขอรภูมิห้วยทับทันบึงบูรนะครับ มีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ฝนสดในช่วงหัวค่ำนี้ จะเห็นว่ามีลักษณะพายุฤดูร้อนนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ วัฒนานครสระแก้ว ไปพนมสารคาม ฉะเชิงเทรานะครับ นครนายก ปราจีนบุรีบางจุดนะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันตกสวนผึ้งราชบุรีนี่นะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็แถว แก่งกระจานนะครับ โซนนี้เพชรบุรีแก่งกระจานครับ มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถือว่ามีกลุ่มฝนเยอะพอสมควรนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ ก็เป็นชุดใหญ่แนวหน้ามาก่อนที่จะมีมาเติมในช่วงพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนนะครับ เรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยามีกลุ่มฝนอยู่แถว ไผ่สาลีนครสวรรค์นะครับ อำเภอหนองม่วงลพบุรีนะครับอำเภอโคกเจริญลพบุรี อำเภอเมืองนครนายกนะครับอำเภอบ้านนานครนายก อำเภอปากพลีนครนายกนะครับอำเภอศรีมโหสถปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับอำเภอพนมสารคาม อำเภอสนามชัยฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี อำเภอเมืองสระแก้วนะครับอำเภอวังน้ำเย็นนะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับเช่นเดียวกับศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งราชบุรีอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีบางจุดนะครับนี่คือในส่วนของ ลักษณะ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ดูทิศทางการเคลื่อนที่นะครับก็ กระจายตัวค่อนข้างจะแช่นะครับแล้วก็น่าจะ ตกหนักพอสมควรนะครับดูจากสีนะครับในช่วงนี้ ไปดูในโซนทางด้านอีสานบ้างครับดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับนี่นะครับก็จะมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองอยู่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับโพโพศรีสุวรรณศรีสะเกษอำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษบางจุดนะครับสำโรงทาบสุรินทร์นะครับอำเภอสนมสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระสุรินทร์อำเภอเขาศรีศรีนรินทร์สุรินทร์นะครับแล้วก็แถวอำเภอเมืองสุรินทร์บางจุดนะครับอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับมีกลุ่มฝนบางจุดนะครับภูพานสกลนครบางจุดมีฝนนะครับแล้วก็โกสุมพิสัยมหาสารคามบ้านไผ่ขอนแก่นนะมีฝนปรอยๆนะครับแวงน้อยขอนแก่นโนนศิลามีฝนปรอยๆแก้งสนามนางโคราชมีฝนปรอยๆนะครับบ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อม บ้านเหลื่อมโคราชทรัพย์ใหญ่ชัยภูมิแล้วก็วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ดูเรดาร์ชัยนาทนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนที่กบินบุรีปราจีนบุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีนะครับอำเภอกบินบุรี อำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ไผ่สาลีนครสวรรค์นะครับหนองม่วงลพบุรีไผ่สาลีแล้วก็ตากฟ้า อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีอำเภอบ้านคาราชบุรีนะครับอำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ดูในโซนทางด้านภาคใต้บ้างนะครับในช่วงนี้ดูเรดาร์ของชุมพรนะครับก็ยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับมีกลุ่มฝนที่อยู่ในมหาสมุทรในทะเลในช่วงนี้แล้วก็นี่นะครับมีกลุ่มฝนแถวคลองท่อมกระบี่นะครับ แล้วก็อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับที่มีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนในช่วงค่ำนี้ ที่ยังคง มีตกในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ถือว่าน่าจะมีฝนชุดใหญ่นะครับที่เข้ามาเติมในส่วนหลายๆพื้นที่นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของลักษณะของ ลมตอนนี้นะครับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามานะครับในขณะเดียวกันประเทศไทยร้อนจัดนะครับพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นนะแผ่ลงมานะครับอีกระลอกหนึ่งทำให้ในส่วนของหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ในช่วงพรุ่งนี้เช้ากันถ้าดูจากเรดาร์ในช่วง ช่วงหัวค่ำนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับโดยเฉพาะโซนตะวันออกนะครับโซนนี้นะครับแถวปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับจันทบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ ชัยนาทนะครับอุทัยธานีนครราชสีมาโซนนี้นะครับบุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับแล้วก็ยโสธรอำนาจเจริญนะครับ กุฉินารายณ์กาฬสินธุ์สกลนครมุกดาหารนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านอุบลราชธานีฝั่งนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ในโซนทางด้านฝั่ง อันดามันนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับแล้ว นี่คือในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับแถวมุกดาหารนะครับแถวกาฬสินธุ์แล้วก็อาจจะขึ้นไปถึง สกลนครบางจุดนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงหัวค่ำนะครับ ดูในส่วนของนี้นะครับถ้าดู เรดาร์ลักษณะของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองปราจีนบุรีนครนายกตรงนี้นะครับสระบุรีโซนนี้ รอยต่อระหว่างฉะเชิงเทรากับปราจีนบุรีแล้วก็นครนายกจุดนี้นะครับแล้วก็แถวอ่างทองสุพรรณบุรีจุดนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ฝนฟ้าคะนองชลบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแถวชุมแสงระยองครับ แล้วก็แถวนี้นะครับแถวแก่งกระจานนะครับ ป่าละอูนะครับแถวนี้มีโอกาสเกิดฝนพายุฝนฟ้าคะนองได้แล้วก็ ทางด้านแถวเดชอุดมอุบลราชธานีนะครับภูสิงห์สังขะสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็แถวศรีเมืองใหม่แถว อำนาจเจริญบางจุดนะครับแล้วก็กุฉินารายณ์กาฬสินธุ์โพชัยโพนทองร้อยเอ็ดนะครับ นิคมคำสร้อยมุกดาหารตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนได้สกลนครนะครับ สกลนครเต่างอยโพนยางคำเขาวงโซนนี้นะครับเขาวงกาฬสินธุ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือโมเดลของฝนในหัวค่ำนี้นะครับ พายุฝนฟ้าคะนองถล่มพื้นที่ต่อไปนี้นะครับอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับวันนี้ในช่วง ค่ำวันนี้นะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนบ้างนะครับ ไปดูในส่วนของ การในช่วงหัวค่ำนี้ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็นี่นะครับก็คือเป็นโมเดลของวันนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะพรุ่งนี้มีโอกาสอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวนตอนกลางวันนะฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับภาคกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงเทพมหานคร สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวนในตอนกลางวันนะครับ ทางตอนบนของภาคลมกระโชกแรงบางแห่งฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ปราจีนบุรีนั้นเน้นปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ อ่าวไทยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนครศรีธรรมราชยะลาและนราธิวาสนะครับ นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับเป็นการอัปเดตข้อมูลวันนี้นะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้หลายพื้นที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับในช่วงช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ แถวโคราชปราจีนบุรีชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับสกลนครนครนายก กาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ